กราบสวัสดีครับ แม่กำลังเตรียมผักบุ้งส่งลูกค้าเช้านี้นะครับ สวัสดีครับ ไหนๆๆ จับเอง จับอะ เก็บเชือกนี่ มัดดีๆ เดี๋ยวลืมมืออีก ครบไหมล่ะ เอาแม่ลองมาตรวจดูเลย แม่นั่งตรวจดูเลย
ตรวจทำไม ไอ้นายไทยซึกคน เวลาจะใส่กลาง แม่ค่อยเจิบนะ เครื่องเบียร์นะ เอ๊ะ ก็ไอ้ดะพี่เผย ต้นนั้นมันเป็นไรหรอก ต้นนั้นใช้ได้แล้ว
แม่นั่งโต๊ะหน่อย แม่ลองมองดู
ก็เนี่ย ไอ้เรื่องขึ้นแต่เครื่องนี่ ลงเจอ โอ้ย อะ เดิมเรื่อง โอ้ย ที่เราใช้ได้แล้ว นี่ถ้าใบมันงามด้วย นี่มัน
เจิบไปเลยก็ได้ ฮะ แม่
ถ่ายเลย
มันถ่ายแล้ว เจิบเลย แม่เอาโต๊ะหน่อย แม่เจิบ จัด โต๊ะ
ไหน สองนิดมาโกน
ก็ไม่เป็นไร ก็เช็คไปเลย ยกเจริบไปเลย
ជ្រឹបក្នុងសំណំบ่
อ่ะ เดี๋ยว
ជ្រឹបទៅក្នុងសំណំ
เออ พอ พอ มาជ្រឹបទេ มาជ្រឹបទេ
มันជ្រឹបទៅ มันไม่ขึ้น
พอ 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 เออ มาជ្រឹបទេ แค่นี้พอ พอ มาជ្រឹបទេ ចុះ เอาไปรุมอีกแล้ว
เครื่องมันโรค
มาជ្រឹបទេ
เอ๊ะ นี่เกี่ยวกับ
โอ้ บ่ นี่ ลองจะโอ้ ขับรถไปเมื่อกี้ โอ้ เย็นหมด ทำมาเลยตะกร้ารุ่นนี้ โอ้ย ตะกร้ารุ่นนี้ที่ไหนซื้อ ลองนับนี่มีกี่กอ ลองนับนี่
ไม่ใช่เจ็ดเลย
เสร็จแล้ว อ้าว แม่ลองนับดิ เออ แม่ ไปนับดูดิ นี่แม่ต้องมานั่งนับทางนี้ แม่นับทางนี้อะ แม่มานับทางนี้วะ แล้วแม่ต้องรื้อทำไม เดี๋ยวไงเหรอ แม่นับไป เออ
นับอันนั้นนะ
เออ แม่มานั่งทางผักบุ้งดิ
เอ๊ะ
เออ นี่นั่งมัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16
โอเค โอ้ มันชอบอยู่แล้ว ใบเองเนี่ย
ลุกไปไหนนะ นี่ได้ขี้นะ อันที่เขียน 16 16 กอ
กราบสวัสดีครับ คลิปหน้าผมถ่ายดูใหม่นะครับ ผมอำนาจ เรืองไพศาล กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ